สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับชุมชนวัดสิงห์ สถานที่ที่มีทั้งศิลปะและวัฒนธรรมที่โดดเด่น ไม่เพียงแต่เป็นที่ตั้งของวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเต็มไปด้วยวัฒนธรรมที่ชาวบ้านได้ร่วมกันสืบสานจากรุ่นสู่รุ่น ต่อไปเราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับกระตั้วแทงเสือคณะศิษย์วัดสิงห์ที่มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ก็เราเป็นรุ่นที่สองครับ รุ่นแรกก็ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กวัด แต่รุ่นของเราก็เป็นลูกศิษย์ของเด็กวัดอีกทีแล้วเราก็มาดัดแปลง แล้วถ้าจังหวะก็จะเป็นชิงฉับกับมง ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องดนตรีก็จะเป็นงาน handmade กระตั้วแทงเสือของคณะศิษย์วัดสิงห์นะครับ เราออกรายการเกมโชว์โทรทัศน์มาเยอะ แต่คนน้องๆส่วนใหญ่จะไม่รู้จักคำว่ากระตั้วแทงเสือหมายความว่าไง กระตั้วแทงเสือเป็นศิลปะประยุกต์ระหว่างโขนลิเกและมโนรานิยมแสดงมากในฝั่งธนบุรี ทั่วทั้งโลกมีอยู่ สามสิบกว่าคณะ ห้าในสามถึงสิบคณะเป็นลูกศิษย์ของเรานะครับ เราก็อยากให้น้องๆรุ่นใหม่ได้มาอนุรักษ์วัฒนธรรมการแสดงพื้นบ้านของเราชาวไทย ครั้งหนึ่งเคยแสดงต่อหน้าพระพักตร์มาแล้วนะครับ ก็ท่านใดที่ยังไม่เคยมาเที่ยวชุมชนวัดสิงห์ก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ เราก็มีพระดังหลวงพ่อดำอยู่นะครับ ก็แหล่งท่องเที่ยวอาหารดีเราก็มีนะครับ โดยเฉพาะการแสดงพื้นบ้าน เรามีลำไทย มีกลองยาว มีกระตั้วแทงเสือ มีลำหลายอย่างนะครับ ชาวต่างชาติมาบ่อย แต่คนไทยไม่ค่อยมา ต้องมากันได้แล้วนะครับ
และนี่คือกายศาสตร์น้ำอ้อย เป็นขนมไทยจากชุมชนวัดสิงห์ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นของดีของเขตจอมทองเลยนะคะ
สวัสดีค่ะกายศาสตร์ทำมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้นานมากเลยตั้งแต่สมัยของแม่ป้าน่ะค่ะ เป็นต้นตำรับคนกินติดใจหมด ส่วนผสมของกายศาสตร์ส่วนมากก็จะเป็นข้าวตอกข้าวเม่า แล้วก็มีถั่วมีงาแล้วน้ำอ้อย ของดีเขตจอมทองต้องวัดสิงห์ชุมชนวัดสิงห์ค่ะ อร่อยแน่นอนเลย
อื มขอบคุณค่ะ
บอกได้เลยว่าถ้าแวะมาเขตจอมทอง ก็อย่าลืมมาซื้อกายศาสตร์ของดีของเด็ดจากชุมชนวัดสิงห์กันนะคะ และต่อไปเราขอพาทุกท่านมาสักการะหลวงพ่อดำที่วัดสิงห์ วัดโบราณในเขตจอมทอง ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานมากๆ ตั้งแต่สมัยอยุธยา ตั้งอยู่ริมคลองสนามชัยหรือคลองด่าน มีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม มีบรรยากาศร่มรื่น เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนในชุมชนวัดสิงห์ และที่นี่คือโบสถ์หลังเก่า ซึ่งก่อผนังหนาทรงวิลันดาสมัยอยุธยา เป็นสถาปัตยกรรมที่ประยุกต์มาจากโบสถ์ของฝรั่งที่เข้ามาทำการค้าขายในสมัยนั้น ซึ่งเมื่อเดินเข้ามาในโบสถ์หลังเก่านี้แล้ว มีบรรยากาศที่สวยงามมากๆ มีความเงียบสงบร่มรื่น มีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามและน่าสนใจ ซึ่งตั้งอยู่ข้างๆกับโบสถ์หลังใหม่ หลายท่านที่แวะมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสิงห์อาจจะยังไม่มีโอกาสได้เข้ามาที่โบสถ์หลังเก่า แต่ถ้าแวะมาแล้วก็ห้ามพลาดที่จะเข้ามาที่นี่เลยนะคะ
ครับยินดีต้อนรับสู่สถานีรถไฟวัดสิงห์นะครับ ที่นี่เป็นแขวงเดินรถของสมุทรสาคร เป็นเขตเชื่อมต่อระหว่างวงเวียนใหญ่ถึงสถานีมหาชัย ที่นี่ค่าบริการจะมีหลายราคา แต่จะเริ่มต้นที่ สาม บาท โดยจะเริ่มต้นจากวงเวียนใหญ่ถึงวัดสิงห์สามบาท แล้วจากนั้นก็จะไล่ตามราคาไปเรื่อยสูงสุดที่มหาชัย สิบ บาทครับ
ใครจะไปคิดล่ะคะ ว่าชุมชนชุมชนหนึ่งจะมีอะไรที่น่าสนใจได้ขนาดนี้ พวกเราดีใจมากๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรม ดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของผู้คนในชุมชน สุดท้ายนี้ถ้าแวะมาเขตจอมทอง ก็ห้ามพลาดชุมชนวัดสิงห์เลยนะคะ